สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับการรีวิวสินค้าเกี่ยวกับโปเกมอนนั่นเองนะแหมสินค้าชิ้นนี้ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมนะฮะวันนี้สินค้าที่เรามารีวิวก็คืออะไรไม่รู้เราอ่านไม่ออก เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่า เท่าที่ไปหาข้อมูลมานะมันเป็นเซตเริ่มต้นเขาเรียกเป็นชุดดีกว่าชุดเริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งฝึกเล่นนะก็ ถ้าซื้อชุดนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลย แล้วก็มีคู่มือการเล่นให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับผม ก็เท่าที่เห็นเป็น Battle Academy นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ด้านบน เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่มีสี deck ให้เล่นก็จะมี deck เนียวฮะปิกาจูโลคาริโอแล้วก็ เกโคกะเนี่ย สี่ตัวสี่ชุดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นคู่มือมั้งเท่าที่ดูมานะอันนี้ก็เป็นชุดข้างในด้านข้างเป็นอย่างนี้ นี่ด้านข้างเป็นลายสวยมากนะจัดว่าสวยมาก ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะบอกว่าข้างในมีกล่องมีกระดานมี เขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดนับ damage มีเหรียญให้ทอยนะครับผมแล้วก็มีกล่องเก็บมีชุดการ์ด4ชุด แล้วก็มีคู่มืออะไรอย่างนี้ตรงนี้ไปแปลเอานะครับผมด้านหลังเป็นประมาณนี้เลย ด้านล่างก็อย่างนี้ นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะเราจะแกะยังไงเพราะว่าเราไม่มีกรรไกร ผมขอไปหากรรไกรแป๊บหนึ่งเราไม่ใช้คัตเตอร์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีคัตเตอร์ นี่นะครับผมนี่ก็คือสภาพหลังจากแกะพลาสติกออกแล้วนะ
แล้วยังไงต่อ
อ๋อนี่ดันนะดัน ดันดันโอเคนี่ก็เป็นกล่องธรรมดาเลยนะครับผมไม่มีอะไรก็เป็นปลอกห่อไว้เฉยเก็บไปต่อมานี่คือไฮไลท์ด้านในครับผมก็จะเป็นกล่องแบบนี้โอ้ยกล่องทำค่อนข้างดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ดูสภาพกันก่อน กล่องเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้า นี่ด้านหลังเขียนไว้ด้วยว่าเป็นโปเกมอน 1995 ถึง 2024 นะครับผมด้านหลัง เขียนว่าโปเกมอนการ์ดเกม ไปเรามาเปิดข้างในดูกันดีกว่า เปิดยังไงล่ะทีนี้ อ๋อนี่อยู่นี่ด้านหน้า ด้านหน้าอยู่นี่ กึบ แวบ โอ้โห อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะเป็นใบ โฆษณาอ๋ออธิบายนะเป็น Q&A อ่านไม่ออกสักอันหนึ่ง <laughs> อ่ะมาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม โอ้โห การ์ดสวยนะทุกคน ก็มี deck ปิกาจู EX นะครับผม มี เกโคกะ EX มีลูคาริโอ EX แล้วก็มีเนลฮา EX นะครับผม นี่ได้สี deck ก็สี deck นี้พร้อมเล่นเลย โอเคแยกไว้ก่อนมาดูข้างในว่ามีอะไรอีก ด้านข้าง อันนี้ยกออกมาเลยแล้วกันสวยนะดูดิทำสวยมาก ด้านในก็มีนี่มีสายรัดการ์ดนะครับผม รัดการ์ดไว้ เป็นอุ้ยสายผ้าด้วยนะทุกคน สวยอยู่ แล้วก็มีเหรียญปิกาจู ด้านในก็ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาดูอีกทีนึง อันนี้ก็คู่มือเนาะ จริงด้วยคู่มือวิธีการเล่น ให้คู่มือมา2ชุดเหรอ เหมือนกันเลยคู่มือ2ชุดนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ก็ น่าจะเป็นโฆษณาไม่ใช่โฆษณา วิธีการเล่นแหละ ไม่มีอะไร แล้วก็ อันนี้เป็นอะไร เรียกเป็นที่คั่นกล่อง เนี่ยน่าจะประมาณเนี้ยแบบคั่นกล่องไว้ คือกล่องนี้ก็เป็นกล่องเก็บการ์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยคั่นกล่องไว้ แล้วก็กล่องเก็บการ์ดของอันนี้เหรอ อ๋อกระดานนี่กระดานนะทุกคนแต่ว่ายังไม่กางเพราะว่า ก็กระดานปกติกระดานสำหรับเล่นแต่ว่ามันใหญ่มากเพราะฉะนั้นยังไม่กางนะฮะ อันนี้ก็กล่องใส่ การ์ด นี่ ขนาดพอดีเป๊ะนะก็ไว้ใส่การ์ด ยังไม่พับ <laughs> รอก่อน แล้วก็ เป็นตัวนับ damage นี่ก็แกะเอามีพิษมีไฟ แล้วก็ damage 10 50 100นะครับ2ด้านเลยนี่แน่ ไงล่ะ โอเคตอนนี้ก็เท่านี้นะฮะเรามาดูอันนี้กันก่อนเลยดีกว่า ว่าด้านในมีอะไรบ้าง ด้านในก็มีเหรียญปิกาจูนะค่อนข้างสวยเลยโอ้โหสวยมากเหรียญปิกาจู วิงวับเลยดูดิ สวยมาก อันนี้ก็เป็นที่คั่นการ์ดนะมีทั้งหมด อ้าว3อันเองเหรอ3อันนะครับผม มีลายนี้ ลายนี้ แล้วก็ลายนี้ โอเคต่อมา สายรัดนะสายรัดก็สายรัดธรรมดาเนาะผมหยิบมาให้ดูแค่อันเดียวแล้วกันยังไม่หยิบมาทั้งหมดเพราะว่าที่เหลือก็น่าจะเหมือนกันผมหยิบสีฟ้าออกมาแล้วกันนะฮะ ชึบ สายรัดเป็นแบบ ยางยืดนะฮะเป็นผ้าแบบยางยืดเลย ค่อนข้างดีเลยนะครับผม สวยด้วย โปเกมอนการ์ดเกม แล้วก็มี โปเกมอนตรงนี้ โอเค อันนี้ก็สายรัดผ่านไปแล้วต่อไป เรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่า ซึ่งก็คือการ์ดทั้ง4 deck นั่นเองนะครับ เท่าที่ดูเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยทั้ง4 deck นี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ ก็เป็น deck สำหรับเริ่มต้น แล้วก็ทุก deck อาจจะมีการ์ดเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น deck สำหรับเริ่มต้นเล่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะ deck ปิกาจูดีกว่า แกะตรงไหนวะ โอเค ได้แล้ว จึ๊บ อย่างสวย โอ้โห อ่ะ อันนี้สองอันนี้เป็น EX นะครับผมสำหรับ deck นี้ ชุดนี้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น การ์ดไฟฟ้า ก็คือสามารถเล่นได้เลย แล้วก็มี ไอเทม แล้วก็มีการ์ดพลังงานติดมาให้ด้วยนะครับแต่พลังงานให้น้อยจัง อ๋อ มีอยู่ด้านหลังอีก อ่ะ อันนี้ก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์ ก็ มัน ผสมผสมกันมาเหรอ ทำไมเขาไม่เรียง เอ้า เขาไม่เรียงนะฮะ คือเหมือนตอนแรกๆมาก็เรียงดีอยู่ หลังๆมาไม่เรียงละ เป็นไอเทม ไอเทมเสร็จเป็นพลังงาน แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ เทรนเนอร์เสร็จเป็น พลังงานเหมือนเดิม แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เรียง แล้วอยู่เมลีฟมาตัวท้ายเลย ช่างมันนะครับผม อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น1 deck นะครับ อุ้ย เดี๋ยว เรา รัดเลยดีกว่า เราอยากให้ปิกาจูมันต้องสีแตกต่างเนาะ เรา รัดสีแตกต่างดีกว่า ปิกาจูเรารัดสี เอ้ย แต่มันก็ตรงสายทุกอันนี่หว่า งั้นก็รัดสีเหลืองไป เป็นไฟฟ้านะครับ โอเค โอ้ย สวยงาม มีสายรัด deck ให้ด้วย สวยงามมาก แล้วเขียนว่าโปเกมอนการ์ดเกมนะ สากลมากเลย ดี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  หมดไปสำหรับ1 deck นะครับ ต่อมา deck ต่อไปเราแกะ deck เนียวฮะดีกว่านะ นี่ deck เนียวฮะ แวบพอรู้วิธีแล้วแกะง่ายเลย เนียวฮะ EX ตัวต่อไปเป็น โอ้ย ตัวนี้มีอีกฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มสีดำนะ ผมจำชื่อไม่ได้ เซเลบี้ ตอนแรกก็เรียงมาดีๆ จะเหมือนไอ deck เมื่อกี้หรือเปล่า หลังๆเรียง นี่อันนี้ร่างหนึ่ง ของไอตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นพลังงาน <laughs> แล้วก็สลับกันมั่วซั่วเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เป็นพืชกับไฟนะ อยู่ด้วยกัน ซึ่งดูท่าเราไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้เลย แต่ก็อยู่ด้วยกันไปแล้ว โอเค หมดไปสำหรับเด็กเนียวฮะ สวยอะ สวยมาก เนี่ย ดูดิ เขาทำดี ต่อมาเป็น ลูคาริโอนะครับผม อ้าว อันนี้เหมือนเดิม แกะไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อน โอเค แกะได้ละ ชึบ ดูคาริโอตัวที่2เป็นอะไร โอ้ยเป็นเมลเมทัลนะฮะ EX โอ้โหอันนี้ เอ้ยเพิ่งสังเกตว่ามันมีโลโก้ลูคาริโอติดอยู่ด้วย อันนี้ก็มีโลโก้เนียวฮะ ใบที่2ก็มีโอ้ยเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยแล้วมีทุกอันเลยจะได้รู้เป็นแพ็คเริ่มต้น เฮ้ยเจ๋ง เออว่ะ เออแล้วไอ้พวกเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็มี เพิ่งสังเกต เอ้ยพลังงานก็มี อ๋อมันเป็นงี้นี่เองทุกอันเลยนะฮะโอเค คือถ้าหลุดไปที่ไหนเนี่ยก็จะได้รู้เลยนะว่าอ๋อไอ้การ์ดใบนี้มาจากแพ็คเริ่มต้นของ ชุดนี้นี่เองเนบลูคาริโอ และ ส่งท้ายกับกบเทพของเรานั่นเองนะครับผม นี่เกโคกะมาเกโคกะนี่ประเดิมด้วยสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้นะครับ และตัวต่อไปคือ โอ้ดาร์กไลท์โอ้ยเท่เท่เท่ ก็คือ deck นี้จะมีธาตุน้ำกับธาตุมืดนะรวมกัน นี่ร่างโอ้ครบเล่นได้เลยร่าง1ร่าง2ร่าง3อ๋อนี่ก็ได้ โอ้ยมีอีวีโผล่มาด้วย ที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะการ์ด item การ์ดเทรนเนอร์อะไรเงี้ยมันเหมือนกันเอ้าอันนี้มาไงเนี่ย เออ <laughs> โอเคครบ ธาตุน้ำก็ใส่ปลอกสีฟ้าเรียบร้อยนะครับผมโอเค เหลืออะไรอีก น่าจะหมดแล้วไหม อันนี้เราคงไม่แกะเนาะเพราะว่าเรามีแบบสำเร็จรูปมาอยู่แล้วที่มีอยู่นะเพราะงั้นเก็บไว้ก่อน แต่ชอบ ปิกาจูมาก ผมอยากรู้มากเลยว่าไอเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมลองพับกล่องดีไหม เออผมลองพับกล่องดูดีกว่านี่กล่องใส่การ์ดนะครับผมเดี๋ยวลองพับดูก่อนพับยังไง พับ อ่ะประมาณนี้ทุกคน <laughs> คือผมว่ามันต้องไปพับกระดาษเพิ่มอ่ะตอนนี้คือกระดาษมันแบบมันแข็งมากก็ได้ประมาณนี้แหละครับ <laughs> หลังจากไปลองพับดูแล้ว เออคือแบบ มันยังแข็งๆอยู่อาจจะต้อง พับใช้บ่อยๆ เดี๋ยวเราลองเอามาใส่กับ deck ดูสัก deck หนึ่งแล้วกันนะครับผมลองเป็น deck เกโคกะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ใส่ deck นี่หว่ามันใส่พวกนี้พวกเม็ดเออผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแน่นเกินไป สรุปไม่ใช่นะครับผมอันนี้ไว้ใส่เม็ดนับ damage โอ้ยแต่ว่าพับไปแล้ว <laughs> คือผมว่าต้องทากาวเนาะเออต้องทากาวแหละ เพราะว่ามันแข็งอะ แล้วมันดีดตัวออกอะ อันนี้ก็ ไว้ทำอะไร ผมว่าอันนี้แหละ อยู่ในกล่องนี่แหละ ใช้กล่องนี้เป็นแบบเอาไปเล่นได้เลย เนี่ย แล้วก็แบ่งส่วนเอาว่าแบบ อันไหนอยู่อันไหนเนาะ ใช่ อันนี้ไว้แบ่งส่วนในกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน นี่ สวย วางลงไป ต่อไปเป็น กระดาน เดี๋ยวกระดานวางไว้ตรงนี้ กระดานใหญ่มากนะครับผม กระดานอันนี้ โคตรใหญ่ มีอะไรอีก อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ ปึ๊บ คู่มือ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ อยู่ด้านบน เรียง จะยังเรียงได้อยู่ไหม มีอันนี้เข้ามาแล้ว สายรัดเข้ามาเพิ่ม ได้สิ นี่ไง ได้ ปึ๊บ และ ปึ๊บ โอเค เท่านี้ก็ครบ วางตรงนี้ปิด แล้วก็เก็บฟืบ จากนั้น เก็บ ฟืบ เก็บสิฟืบ <laughs> เก็บสิฟืบ ยัดไม่เข้าฟืบ โอเค มา เรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับบล็อกนี้ ซึ่งมันหาซื้อไม่ได้อยู่แล้วในไทยนะ ใครได้ไปญี่ปุ่นก็ไปหาซื้อมาแล้วกัน แต่ว่า บล็อกนี้มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าผ่านมาหลายเดือนแล้ว ก็คือแต่ว่ามันเป็นบล็อกเริ่มต้นเนาะ บล็อกสำหรับคนฝึกเล่นหรือว่าคนเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมว่าถึงมันจะเก่าอะ แต่ว่ามันก็ยังมีคนเล่นอยู่ แล้วก็น่าจะยังร้านค้าเขาก็น่าจะยังขายกันอยู่ เพราะว่า เท่าที่ดูมาเนี่ย เขาให้ครบจริงๆ ครบแบบครบเลยอะ เอามาเล่นได้เลย แล้วเล่นได้2คนขึ้นไปด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับบล็อกนี้นะฮะ
เหมาะกับคนญี่ปุ่นที่เพิ่งเริ่มเล่นและไม่รู้วิธีเล่น และเหมาะกับคนไทยที่เพิ่งเริ่มเล่นและอ่านภาษาญี่ปุ่นออก และเหมาะกับคนไทยที่เล่นเป็นอยู่แล้ว แล้วอยากจะหาซื้อของแปลกใหม่มาสะสม
แต่ สำหรับคนที่ถึงแม้จะอ่านไม่ออกแต่ว่ารู้ระบบหรือว่ากฎกติกาในการเล่นเกมการ์ดโปเกมอนเนี่ยก็สามารถไปซื้อมาได้เพราะว่ามันของมันค่อนข้างดีเลยนะทำดีมากอ่ะดูกล่องดิมันพรีเมียมมากเลยอ่ะ แล้วก็ของก็เหรียญปิกาจูนี่ก็สวยกระดานก็ใหญ่กล่องด้านในก็แบบคือมีสายรัดการ์ดให้ด้วยเนาะ นะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถไปสั่งไปหาซื้อได้ กันเองนะครับผม <laughs> ที่ญี่ปุ่น โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมารีวิวมาแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วเป็น ของเกี่ยวกับอะไรมีการ์ด rare ไหมสรุปไม่มีการ์ด rare นะครับผมมีแต่การ์ด EX คือสำหรับชุดนี้สำหรับคนเริ่มเล่นโดยเฉพาะเลย โอเคก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามช่องผมได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรมารีวิวอีกเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ